คุณช่างเป็นแรงบันดาลใจจริงนะ แล้วพอมาลองคิดๆดู เอาเข้าจริงความบันเทิงยุคใหม่ก็เริ่มมาจากวิทยุ นี่ผมชมคุณจนเบื่อเลยหรือเปล่าเนี่ย
นิดหนึ่ง
งั้นผมขอเข้าเรื่องเลยละกันนะ เราก็สนิทกันมาสองสามปีแล้วอะนะ ก็แบบคนรู้จักเราและรักเรา ตอนนี้ก็มีจอมปีศาจผุดขึ้นมาใหม่ทุกๆวัน และก่อนที่คุณจะพูดกับผมว่าแหมนายก็ใหม่เหมือนกันไม่ใช่เหรอ ผมรู้โอเค แต่ผมคิดไปไกลกว่านั้นมาก เพราะงั้นมันจะดีมากถ้าคุณลองฟังของผมก่อน
ฉันฟังอยู่เพื่อนยาก
บาร์เทนเดอร์วิสกี้อีกแก้ว
คือผมกำลังคิดว่า Alastor ด้วยพลังอันมหาศาลของคุณ และอิทธิพลอันยิ่งใหญ่ของผมไม่มีใครหยุดเราได้ วิทยุและวีดิทัศน์ คุณกับผมเราสามารถครองนรกไปด้วยกัน ในฐานะหุ้นส่วน
อ้าวนั่นอ้าวนี่พูดจริงเหรอเนี่ย ไม่เอาหน่าวะ ฉันรู้ว่านายทำตัวน่าสมเพชมาก แต่ไม่คิดว่านายจะอ่อนแอถึงเพียงนี้
<laughs> ไงนะ
ให้ตาย นายอยากให้ฉันไปช่วยร่วมทีม ตอนแรกฉันคิดว่านายจะสามารถมายืนระดับเดียวกับฉันได้แล้วแต่กลับมาขอให้ฉันช่วยเนี่ยนะ เป็นหุ้นส่วนละ ฉันละผิดหวังในตัวนายจริงๆเลย
ผมก็แค่คิดว่าเราเป็นเพื่อนกัน
เพื่อนเหรอ ในนรกไม่มีเพื่อนหรอกนะวินเซนต์ฉันนึกว่านายเข้าใจแล้วซะอีก น่าอับอายชะมัดเลย